โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims สอง ยี่สิบ หนึ่ง นะฮะ พบกับผม Magic Fluke กับตอน <coughs> วิธีการการถูกนักสังคมสงเคราะห์พาตัวไปนะคะ ก็ลูกๆของเราเนี่ยแหละ ถ้าเราทำอะไรไม่ดีอ่ะ นักสังคมสงเคราะห์ก็จะมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะครับ <coughs> ผมมีวิธีการอย่างหนึ่งนะฮะ อยากดูไหมล่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะฮะ
Plisti.
มายังมายัง <coughs> โอเค ผมลืมบอกไปนะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่ง ปณิธานครอบครัวนะฮะ เราต้องมีปณิธานนี้เพราะมันสำคัญจริงๆ ผมมายัง ผมมายัง ผมมาสิ มาแล้วใช่ไหม มาสิ มาดิ อย่าบอกว่าเป็นสุนัขมา ว่าแล้วฉันว่ามันเป็นสุนัข เดี๋ยวว่าเด็กคนนั้นมีวันตายไหมเนี่ย ไม่มีเนาะ ไม่มีทางให้แก กระตุกอะ โอเค ปะโท พาเด็กไปหมดเลย นี่แหละฮะ สิ่งที่ผมอยากทดลอง เด็กถูกพาไปหมดเลยอะ แค่เด็กคนเดียว โอเค หนึ่งวิธีแก้นะฮะ โอ้ย ไม่ทันละ มีทางเดียวแค่นั้นที่คือเราต้องออกไป เดี๋ยว อยาก อยากลองเหมือนกันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กถูกไปละ บ๊ายบายเด็กน้อย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำวิธีนี้ได้ผลหรือเปล่านะฮะ โอเค เด็กก็น่าจะถูกวาร์ปไปเนาะ เดี๋ยวนะ เฮ้ เฮ้
Ibby.
เฮ้ เด็กคนนี้ก็ไปด้วย แปลว่าพอเด็กคนนึงไปมันไปหมดเลยนะฮะ ปัดเถอะ ไปซะ แสดงว่าสมมติว่าถ้าในหมู่เด็กใช่ไหมฮะ ถ้าเราพากเด็กไปคนนึงอะเนาะ แบบให้เด็กเขาแบบ อารมณ์เสียแบบอารมณ์ไม่ดีคนนึงนะ ก็จะพาพาไปเลยนะฮะ ทั้งทั้งเด็กไม่ถึงเฉพาะเด็กนะฮะ ไม่ใช่วัยรุ่นนะฮะ วัยรุ่นไม่มีผลนะครับ เอ้ยแต่ก็ทำให้บ้านดูโล่งนะ คิดว่า โล่ง เด็กน้อยสองคน รำคาญชะมัดเลย ไปไป แต่ นั่นน่ะสิเนาะ นะ คนที่สอง อยากเร่งเวลาไปเร็วๆจังเลยอ่ะ เข้าสักครู่นะ รอให้มันไปให้โอเค เรื่องการทดลองเรียบร้อยละ ก็จะลองแบบ <clears throat> ปรับตรงนี้ให้เต็มนะฮะ นี่ พ่อแม่ทุกคนต่างก็เคยทำผิดพลาดบ้างนะฮะ เราสามารถหาทางส่งความมา เขาว่า เขาว่าอะไรนะ หากนักสังคมสงเคราะห์มาพรากลูกเราไปจากคุณ เขาหาทางที่ผู้ปกครองบกพร่อง คุณสามารถอ้อนวอน น้อยลงเท่านั้น อ๋อ ก็คือเราต้องสนิทกับลูกนะฮะ เฮ้ย แต่ว่าเราเราสามารถขอได้อีกไหมอะ ลองดู <coughs> บริการจัดหาลูกบุญธรรมปุ๊บ โอเค แสดงว่า เฟล นะฮะ อืม ใช่ เฟล มาก อย่างแรกคือเราต้องแบบ ปรับให้มี skill นั่นก่อนนะฮะ คือปรับทักษะ ให้มีทักษะนั่นก่อนนะ ถึงจะใช้ได้ <laughs> ก็ fail อะ ตลกใช่ไหมเลย แต่ อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องการผิดพลาดก็คือเราต้องมีความสัมพันธ์กับ เด็กพวกนั้นแน่นๆแน่นๆหน่อยนะฮะ โอเค ตอนนี้เรายังมีเหมือนเดิม มาทดลองกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อย่างแรกเราก็ต้องแบบอะไรนะ ปรับความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกๆเนี่ย ให้เต็มๆนะฮะ จะลองดู โอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาทำงี้มากเลยนะฮะ แล้วก็ให้เด็กๆทุกคนที่สนิทกับคุณแม่มากๆ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การถูกไม่ถูกแบบถูก นะการถูกแบบเอ่อ ที่เขาเรียกว่า การแบบว่าความความสัมพันธ์แน่นแฟ้งนะฮะทำให้ความรู้สึกของเด็กนี้ดีขึ้นประมาณนี้อะมั้ง ทำให้แบบถูกถูก มันมีอัตราที่ว่าได้ลูกกลับคืนมารวดเร็วนะฮะ โอเค อย่างน้อยเราก็รู้ว่าตำแหน่งของเด็กคนนั้นอยู่ไหนนี่เนี่ย โอเคเราเป็นเพื่อนสนิทของเด็กสองคน นี่ไง ก็นะก็เอามาให้ดูนะเพราะว่าเผื่อแบบ ไว้แนะนำนะ <laughs> โอเคต่อไปก็รอนะฮะ รอนักสังคมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประมาทไม่ได้ มันเหมือนถ้าถ้าไม่ตายอย่างหนึ่งนะฮะ แต่ว่า skill นี้สามารถใช้กับคนที่ไม่เคยมี skill นี้ได้ไหม เราก็มาลองดูกันนะอืม อ่าคนคนนี้แล้วกันเป็นนิทานครอบครัว เอาคนนี้แล้วกันอ่ะ อ่าสมมติเขาจะ up skill ครอบครัวอ่ะ อ่าโอเคได้อยู่นะฮะ มีอันทักษะที่สี่โอเคถือว่าทุกคนสามารถทำได้นะฮะ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะฮะ โอเคมายังมายัง มายังเอานะเอานะ นานจัง โอเคมาแล้ว เราคลิกเลยได้ไหม เสกคาถาวะ <laughs> โอเคเสกคาถาอีกละ เสกคาถาอีกละ ไม่ เสกคาถาอีกแล้ว เสกคาถาอีกแล้ว ไม่เสกคาถาหมดเลยอ่ะ นี่ก็ fail โคตร fail ดิ ทำไมเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ เด็กหายไป มันเป็นยังไงกันแน่ เอาแล้ว โคตรของโคตร fail เลยอ่ะ <laughs> fail จริง fail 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 สงสัยต้องให้เขาลักพาตัวเด็กให้หมดอะ เหลือกี่คนผมมาให้หมด
Hey, Trudeau.
โอเคเด็กพาไปหมดแล้ว <coughs> ผมคิดว่ามันคงจะเป็นจังหวะที่ว่าเด็กเข้าไปหมดอะ เด็กบ๊ายบายเด็กน้อย
Yabashida.
แหมอารมณ์ดีจังเลยที่จะไปอะ ใจร้ายชะมัด <laughs> เข้าทางมงกฎไป เด็ดเด็ดฉลาดจัง <laughs> ไปแล้วเด็กหนึ่งคน <coughs> เยี่ยมทรายกระเจิงไปเลยเซ็งเลย อีกนิดเดียว เสกคาถาอยู่เหรอ โอเคคนสุดท้ายละ อย่าเสกคาถาเลย โอ้โหความทรงจำแบบสีรวดไปเลยอะ มาคนสุดท้าย ไม่ได้อีก บายบาย ภารกิจ fail นะฮะ คำว่า fail นี้มีหลายหัวเลยนะฮะ ทำไมอะเราทำอะไรไม่ได้เลยอะ <coughs> เดี๋ยว เดี๋ยวดิอย่าร้องไห้อย่างงี้สิ ไม่ไหวอะ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอะ ไปละ
Wakashida.
ทำไมอะ ทำไมอะ อย่าไป ใจร้ายอะ เอาไหม ใจร้ายที่สุด ไม่เอา <laughs> ไม่ยอม โอเค เอาใหม่ เราอาจจะพลาดตรงที่ว่าอะไรนะ ชื่อว่า เด็ก แบบเราตอนเราถูกอบรมอย่างเงี้ย เราแบบไปลบเขาอะ ไปปิดไปเงี้ย ทำให้ <laughs> โอกาสก็เลยเฟลละมั้ง ประมาณเนี้ยแหละเนาะ เฮ้ย เฟลแปลว่าล้มเหลวนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ผมก็พูดอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เฟลเลย หน้าแตกเพ่งเลย ผมก็ไม่ค่อยแบบอะไรนะ รู้จักอะไรพวกนี้มากมายหรอก ผมก็ไม่เคยมาทดลองอะไรพวกนี้เยอะแยะขนาดนี้มาก่อนเลยนะ โอเค มันอาจจะขอลองอัตโนมัติก็ได้ คิดว่า มา นี่คือสามสี่ห้าหกแม่งเลย <coughs>
Vivi la dish.
ดิดิบาดีส มาละอีกนิดเดียว วางลูกไว้ตรงนี้แหละ อีกไม่นานเท่าไหร่อ๋อ เราก็ลืมไป ให้เด็กๆปวดฉี่ มา โอเค เร่งจังหวะไป ไม่ยอมหรอก ปิด หยุดทำอะไรทั้งสิ้น การมาที่นี่อะไร โอเค มา มาเถอะ มาเลย มา มา มาอบรมกู มา มา โอเค
Oh, Tifa Meshku.
มาละ
Jinzo. Rifufin, uh, Basopalaj. Luku. Tijo. Garmashe.
โอเค เย้ ได้จริง ได้จริง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอเค พอ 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 พอละ ขี้เกียจเล่นละ <laughs> ไปไป โอเค เราดูในความทรงจำสิ อยู่นะเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่อะไรเรา จะมาเอาลูกเราด้วยซ้ำไป โอเคนะ สรุปได้เลยว่าเรา <laughs> เราไม่ควรประมาทนะฮะ จาก จากตอน โอ้โห จากตอนแรกนะ คือผมแบบ ไม่ได้อัพอันนี้นะฮะ ก็เลยเฟลไปเลยนะฮะ แล้วอันที่สองก็คือ ผมแบบ อัพอันนี้เรียบร้อยแล้ว แต่แล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์ของลูกเรียบร้อยแล้ว แต่ผมเฟลก็คือ ผมไม่ได้ให้เขาอบรมเรานะฮะ ก็เลยเฟลไปเลยนะฮะ ต่อไปอันสุดท้ายนี้ <laughs> โอเค ใช้ได้ ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะฮะ โอ้ย ก็เป็นแนวทางว่าอย่าทำอย่างนั้นกับ <laughs> อย่างนั้นแบบผมแล้วกันนะฮะ ดูแลลูกของทุกท่านให้ดีนะฮะ ยังไงซะ พอเขาพ้นจากวัยเด็กปุ๊บใช่ไหม <coughs> เขาก็จะเป็นวัยรุ่นที่แบบสามารถทำงานได้ สบายๆเบื่อๆนะฮะ ก็ต้องขอบคุณที่รับชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอบคุณครับ